ครับ สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกแล้วกับช่องพาไปกินครับ ช่องพาไปกินมื้อนี้ ได้ปลาช่อนลุยสวน หรือแปะซะบ้านเฮานี่ล่ะ เบิ่งตอนปลาข่อนี่ใหญ่กว่าขวดพู้นเด้ครับ สามตอนเท่านั้น ใหญ่กว่าขวด ไอ้ขวดเป๊ปซี่ลิตรพู้น ใหญ่แฮง ปลาข่อใหญ่ สามตอนนี่กินบ่เบิดผู้เดียว แจ่วบักถั่ว แล้วก็มีผักหน่อยหนึ่ง ผักกาดขาวพอได้ห่อ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก มาครับ มากินนำกันครับ มื้อนี้กินแบบปลาช่อนลุยสวน แปะซะ ออนซอนแต่ปลาข่อนี่ล่ะ มันใหญ่คัก ขวดลิตรนี่น้อยเลยนะ ขวดลิตรนี่ใหญ่กว่าขวดลิตรอีก มีไข่พร้อม มาครับ มากินนำกันครับบาด กินแบบสไตล์พาไปกินครับ มีอะไรเราก็กิน ไม่มีเราก็ไปหากิน <laughs> เอานัวหัวม่วนไปจั่งซี้นะครับ กินแล้วพักผ่อน เอาเหื่อเอาแฮง มื้ออื่นไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ ทำการทำงาน โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลย หิวแฮงแล้ว ผมก็ได้ สั่นเบิดล่ะ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับบาด แจ่วบักถั่วก็อย่างแซ่บ ผมบ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับ ป้าเพิ่นเอามาฝาก ป้าเพิ่นเอามาฝาก มาครับ มากินข้าวนำกันครับบาดนี้ กินข้าวแลง กินข้าวแลง 5 โมง มื้อนี้ 6 โมงอยู่ไหม แต่ว่าก็ตะเว็นก็ยังอยู่สูงอยู่ นะครับ กินข้าวนำกันครับผม